สวัสดีครับพี่น้องพบกับครูออดกับครูแตนอีกแล้วนะครับมื้อนี้สิพามากินเตาฟืนนะครับอุ้ยพิซซ่าเตาฟืน
สวัสดีค่ะ ใช่ มันต้องเป็นพิซซ่าเตาฟืน
นะครับ พิซซ่าเตาฟืนนะครับตั้งอยู่บ้านจระเข้หินนะครับเนาะอำเภอครบุรี สิเป็นจังใดไปครับพี่น้อง
ไปติดตามกันเลยจ้า
มันมีเวลาให้ตั้งนะครับต้องแบบมีใจใช่
ขยันเข้า
ใจ แล้วก็จะโรย ครูแตนมาแล้วครับ
อุ้ยน่ากินจังเลย
พิซซ่า เตาถ่าน
โอเค
นะครับอุ้ยพิซซ่าเตาฟืน
ใช่เตาฟืน
นะครับ อยู่ที่ไหนเอ่ย
ที่คอนบุรีค่ะ ที่คอนบุรีนะคะพิซซ่าเตาฟืน
ครับผม พิซซ่าเตาฟืน
จระเข้หินคอนบุรี
ได้แล้วออกจากเตาฟืนเลยเมื่อกี้นะครับ
ร้อนๆเลยเด้อพี่น้อง
พาไปอันอุ้ยคุณแตนเอาน้ำอะไร
เอาก็ได้นิดนึงนิดนึง
เอาโค้กโอเคนิดนึง
พอ
นะครับ โอ้โหแก้วแบบ
สวัสดี ขออนุญาตไลฟ์ใน TikTok ด้วยนะคะ
แก้วแบบสะใจมากนะครับเมื่อมาหันพาพี่น้องไปเบิ่งอันวิธีแล้วก็ขั้นตอนในการเฮ็ดเนาะครับพี่น้องที่นี่เฮามาซิม เฮาสิมาซิมสวัสดีเพื่อนๆใน
เดี๋ยวนะ
TikTok Live ด้วยนะครับมา โอ้โห
ชัดไหม
เดี๋ยวตักให้คุณแตนชิมก่อนนะครับ แผ่นบางกรอบนะครับอันนี้เราสั่งหน้าอะไรครับคุณแตน
หน้าฮาวาเอียน
ฮาวาเอียนนะครับอันนี้ฮาวาเอียน เขาจะมีเวลาให้จับเขาจะใส่อันใจ แล้วเอาออกมา
ใช่
การเดินทางมาถือว่าบ่ไกลพี่น้องนะครับเนาะ
ประมาณ 15 โล
ห่างจากครบุรีกี่โลพี่
จากตลาดประมาณสัก12-13 โลนี่แหละ
นะครับ หรือว่าติดต่อเอา ติดตามทั้งเพจ
ใช่ แม่แค่พิมพ์ว่าพิซซ่าเตาฟืนครบุรีก็ขึ้นแล้วค่ะ
ใช่นะครับเนาะ พี่น้องต้องมาซิม บรรยากาศแบบดีหลายพี่น้องนะครับเนาะ ไม่ต้องใส่ซอสเลยอะ ถือว่าผ่านพี่น้องแซ่บ นะครับเนาะแป้งบ่หลาย แป้งบางแบบกรอบกินง่ายแซ่บ มีเมนูให้เลือกหลายหลายพี่น้อง อันหมู่เจ้าผ่านไปผ่านมาลองแวะซิมเบิ่งเด้อนะครับเนาะ
อ่ะ กิน
ขอบคุณครับ เดี๋ยวอันมื้อนี้ครูอ๊อดกับครูแตนต้องขออนุญาต กินก่อนเด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ค่ะ